ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ วันนี้ก็ตามต่ออยู่ที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้ววันที่ยี่สิบเก้านะครับเนาะ วันนี้ยี่สิบเก้าเข้ามาแล้วครับโค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วพ่อไสวสิพาไป จุดธูปเลขธูปอยู่ที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเด้อ ว่าสิตรงกันกับเลข ที่คลิปที่ที่แล้วบอนะครับเนาะเป็นเลขธูปแล้วก็เลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่พ่อไสวกับบ่ถิ่มนะครับเด้อเอาไว้ให้ เอฟ ซี พิจารณาไว้ตลอดเวลานะครับ เอฟ ซี ครับ ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไป ขึ้นไปหา ปู่ใหญ่อยู่ที่วิหารครับ เอฟ ซี ตามพ่อไสวไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับสวัสดี หนึ่งเก้าห้าทับหนึ่ง ซึ่งออกไปอีหลีครับหนึ่ง เก้า ออกไปแล้วครับเหลือห้าหนึ่งบาทครับ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับเด้อเหลือหาหนึ่งหาหนึ่งหาเก้าเป็นไปได้เบิดครับ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะ เหลือหาหนึ่งหาเก้าซึ่งเลข หาหนึ่งหาเก้านี่ก็กะงามเพื่อกันครับหาหนึ่งหาเก้านะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะ ตัวใหญ่เบิ่มเลยครับ เอาเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ยังบ่ถิ่มบ่ปาครับยังจับไว้คือเก่าเด้อครับเด้อ ตาให้ เอฟ ซี ไปตาเล่นสองตัวนะครับเด้อ อย่าลืมครับพ่อไสวลงให้แล้วครับตาเล่นสองตัวน้ำแน่ครับครับเนาะ อืมเขาเอาสองตัวนี่แหละแน่ แน่นอนซื้อลอตเตอรี่ไปปุ๊บสองตัวนี่กลับไปกลับมานี่โอ้ยเมื่อวานแล้วครับได้มากกันพอได้ทุนอยู่เลยครับเนาะ เอฟ ซี ครับบ่ล่ะพอได้ค่าขนมอยู่เด้ล่ะ จากรัฐบาลไทยของเขาเนาะครับเนาะ หนึ่งเก้าห้าทับหนึ่งครับก็มีสองตัวตัดไปสองตัวก็คือมีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้าเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับไปบ้านนี้เดินทางเข้าสู่วิหารหลวงปู่ใหญ่ครับ เอฟ ซี นี่ครับอ่ะ โอ้ อึบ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 อ้าวครับ เดินทางเข้าสู่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะ วันขั้นแรกปุ๊บ พ่อไสวกสิพา กราบไหว้ปู่ศรีสุโธก่อนนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันนะครับเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจากิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เทมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังสาธุสาธุลูกขออนุญาตอ่าพ่อปู่ศรีโทแม่ย่าปทุมมาอ่าสิเดินทางเข้าสู่อ่าวิหารอ่าก็ยังขอโชคขอลาภอ่ากับพ่อปู่แม่ย่าให้โชคลาภจงมาเกิดกับ เอฟ ซี ของลูกทุกคนทุกคนเด้อพ่อปู่แม่ย่าเอ้ย เลขธูปที่ผู้ข้าสิจุดในวิหารนี่อ่าจุดลงไปแล้วก็ขอให้เป็น เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อเป็นสามตัวขั้นเป็นสองตัวก็ขอเป็นเลขลาง ขอคำอธิษฐานของลูกจงสำเร็จ แก่ เอฟ ซี กับผู้ข้าทุกคนทุกคนด้วยเถินสาธุสาธุ เป็นด้านในวิหารหลวงปู่ใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับสาธุสาธุ ครับผม อนุโมทนาสาธุบุญกันนะครับเด้อปกติเพิ่นเคยเอาไม้ขีดไว้นี่เนาะครับเนาะแต่ไม้ขีดสิมีให้บ่คันบ่มี ไม้ขีดก็คงสิบ่ได้จุดนะครับเพราะว่าพอสมัย เอาไม้ขีดลงมาแล้วก็ไม่รู้บ่รู้ไปวางไว้ใส่ครับ เอฟ ซี เอา ไป อนุโมทนาสาธุบุญครับสิไปพาไป กราบไหว้นะครับเนาะขอโชคขอลาภ เฮาสิไหว้พระก่อนครับ เอฟ ซี ถ้ามีเลขธูปเพิ่นจุดไว้ก็สิเอาเลขธูปเพิ่นนะครับเด้อ ถ้าบ่มีเฮาก็จุดเอาใหม่นะครับเนาะ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ เอฟ ซี เอา อิมินาสการเรนะทังพุทธังอาภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะทังธัมมังอาภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะทังสังฆังอาภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวปนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนเนยโยปาหุนเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสติ สาธุสาธุสาธุพุทธเปิดธรรมะเปิดสังฆเปิดจงเปิดโชคโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาเปิดวาสนา วันที่สองที่สิฮอดนี้ เป็นวันที่สองเดือนพฤษภาคม ผู้ขามาขอโชคขอลาภให้กับตัวผู้ขาเองพบกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ก็ขอโชคลาภจงบังเกิดเด้อผู้ขาขอโชคลาภแบบใดขอเป็นตัวจุดถูกเป็นตัวเลข ตัวเลขนี่ขึ้นมาขึ้นได้อยู่ในสิบสามอันเป็นเลขของไอ้ไข่ ผู้ขาที่คอยจุดเอาไว้ ขั้นขึ้นมาสามตัวก็ให้ขอให้เป็นเลข ถ่ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อลูกขาเทวดาเทพทั้งหลายที่ สมรักสมรักษาอยู่ณวิหารแห่งนี้ ทุกเทพทุกองค์ที่ผู้ขาได้กล่าวนามทุกทุกเทพทุกองค์ที่ผู้ขาบ่ได้กล่าวนามมาก็ขอให้รับรู้ถึง จิต รับรู้ถึงด้วยทั้งหมดทั้งทุกองค์ทุกทุกรูปทุกนาม จุดธูปอันนี้ลงไปแล้วก็ขอให้เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถ้าเป็นสองตัวก็ขอให้เป็นเลขล่างถ้าบ่เป็น เลยในเลขที่ผู้ขาขอมานี่ก็ให้ขาวให้ดำอย่าให้มองเห็นเด้อ อย่าให้มองเห็นอย่าให้เห็นเป็นตัวเลขพุ่นล่ะเห็นล่างๆก็บ่เอาบ่เห็นเลยคันบ่ถือคันบ่แม่น ให้แตกให้พังลงไป คันแม่นก็ขอให้เห็นชัดเจนเด้อผู้ขาจะจุดธูปนี้ไว้ สาธุสาธุขอให้ สำเร็จเด้อ ผู้ขาเทวดา ที่ รักสมรักษาอยู่นี่ในองค์ปู่อยู่นี่เนาะ ขอวอนถึง จิตอธิษฐานถึงเทพพยดาทั้งหลายทั้ง หลวง ปู่ชีพขาวปู่ตา ปู่พุ่ม มันถึงบ่นะครับพี่ ปู่พุ่มพร้อมกับฤาษีร้อยแปดนะครับเนาะ ผู้ขาอธิษฐานจิตให้ถึงให้มาเปิดโชคเปิดลาภเด้อผู้ขาจุดธูปลงไปแล้วนี่ก็ขอให้เป็นดังคำที่อธิษฐานของผู้ขา คันบ่แม่นอีหลีก็อย่าให้ขาวอย่าให้เห็นเป็นตัวเลขให้ขาวให้ดำไปอย่าให้ผู้คนเอาไปซื้อเสียเงินเสียทองเป็นบาปเป็นกรรมของผู้ขา คนใดเงินได้ทองเดือนพฤษภาเข้ามาแล้วเนาะ ขอโชคลาภจงมาเกิดกับ เอฟ ซี ผู้ขาทุกคนทุกคนเลยสาธุสาธุเด้อลูกเทพพยดาแต่ผู้ขาขอจุดลงใหม่ตรงนี้นะ ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้เราสิไปลุ้นตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวเลขตัวใดครับ เอฟ ซี ครับหัวงอหรอกของว่าเป็นเลขสองสบครับ เอฟ ซี โอ้ยก็แม่นคักๆแล้วเนาะครับบ่แม่นจังไดคันเป็นลักษณะนี้บ่แม่นเลขสองสิเป็นเลขหยังเนาะครับเนาะครับ เอฟ ซี เอามาลุ้นให้มันชัดเจนก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับตัวเลขแหกหมานเลขสองชัดเจนส่วนสิเป็นสองหยังกะทะเบิ่งอีกนะครับเนาะว่าสิเป็นสองสามสามสองบ่ที่ตัวพ่อไสวจับใส่ตัวนั้นบ่นะครับ เอฟ ซี อยู่อ่า คักละครับ เอฟ ซี บัดนี้ ยามันเป็นสามอยู่ครับเนาะ รอลุ้นไปครับ เอฟ ซี ว่าสิเป็นสามหยังครับสองสามหยังนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับผม เลขสามชัดเจนครับ เอฟ ซี บัดนี้เป็นสองสามแล้วครับ สองสามนะครับเนาะ เอารอลุ้นตัวสุดท้ายไปอีกครับว่าสิเป็นเลขตัวใดต่อไปครับ เอฟ ซี ครับ รอลุ้นไปพร้อมกันครับ กำลังมาแล้วครับตัวที่สามครับ เอฟ ซี ครับ บ่แปดกับเก้าแล้วครับเด้อ เอฟ ซี ครับ คิดว่าบ่แปดกับเก้านะครับเนาะเอา ลุ้นไปนำกัน เอาไปนำกัน ไม่แปดก็เก้าละ <coughs> เลขธูปวิหารหลวงปู่ใหญ่เดี๋ยวพ่อไสวเตรียม เขียนไว้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวลืม ปู่ใหญ่ อืมโอเคครับ สองสามแล้วครับ เอฟ ซี เอา เหลืออีกนิดหนึ่งนะครับเนาะ ว่ามันที่มันสบซีครับ ลงไปเครื่องแล้วบ่มีหม่องยักษ์ไง สองสามศูนย์ คักคักโอ้ยศูนย์ดีๆนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ สองสามศูนย์ โอ้ ง่ายเถอะว่ะ เอฟ ซี ครับ <laughs> สองสามศูนย์นะครับว่าเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ หนึ่งเก้าห้า เลขธูปตัดออกมาแล้วก็สิมีอยู่ สองสาม สองศูนย์ครับ สามศูนย์ ครับ เอฟ ซี ครับ เป็นมาเรียบนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับชัดเจนครับ เอฟ ซี เลขธูปนะครับเนาะ ครับผมกะนี่กะตัวเลขได้มาเมื่อนี้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ โอ้ ครับผม ตัวเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่มื้อนี้จุดธูปได้สองสามศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่หนึ่งเก้าห้าตัดเลนสองตัวนะครับ เอฟ ซี หนึ่งเก้าห้าอย่าลืมตัดเลนสองตัวเอาหัวลงนะครับเนาะหัวลงน้ำแน่สิบหก หกสิบเอ็ด สิบเก้า เก้าสิบเอ็ดนะครับเด้ออ่าอย่าลืมนะครับมีโอกาสออกได้ซ้ำเก่าตัวเก่าก็ได้นะครับเนาะอ่าส่วนเลขธูปจุดได้สองสามศูนย์กับตัดเลนสองตัวให้ก็สิมีสองสามมีสองศูนย์มีศูนย์มีสามศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับซึ่งตรงกับเลขตัวนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เลขเอ่อตัวเก่าเนาะครับเนาะที่ไปจับเอาอยู่พระพุทธรูปครับ เอฟ ซี เห็นบ่ครับ ไปจับเอาอยู่พระพุทธรูปนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี จับเอาอยู่พระพุทธรูปได้สามสองกับสามห้าหนึ่งเก้าห้ากับเลขที่วิหารหลวงปู่ปู่นะครับเนาะเลขสามตัวจับได้แปดเจ็ดห้าครับ เอฟ ซี ตัดเลนสองตัวนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ สรุปตัวเลขก็คือมีอยู่ตัวนี้ครับ เอฟ ซี ครับมีนะครับเนาะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ปฏิว่าเบิ่งบ่ทันบ่แม่นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อืมครับเนาะ สรุปตัวเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่มือนี้สองสามศูนย์ หนึ่งเก้าห้า สองสาม สองศูนย์ สามศูนย์นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้จัดไว้ครับ เอฟ ซี ครับขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยครับให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะ เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ ก็สิได้จุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปมาคลิปหน้าของพ่อมากนะครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับสวัสดีงามครับ